안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็มาอัปเดตเรื่องราวของลิซ่ากันดีกว่า เพราะว่าวันนี้คอนเสิร์ต Blackpink Born Pink ที่ซิดนีย์เนี่ยได้เริ่มขึ้นแล้วนะครับคอนเสิร์ตเนี่ยกำลังเริ่มเลย และลิซ่าของเราก็มาพร้อมกับลุคที่สวยมากน่ารักสุดๆไปเลยนะครับวันนี้มัดผมแกละสองข้างด้วย แต่ว่าไม่ได้ถักเปียนะครับทุกคนแถมก็ไม่มีหน้าม้า เป็นผมแกละอีกหนึ่งเวอร์ชั่นของลิซ่าที่สวยน่ารักบาดจิตบาดใจแฟนคลับเหลือเกิน ใครที่ชอบลิซ่าในผมทรงนี้เนี่ยบอกเลยนะคะว่าคุณนั้นจะต้อง save รัวๆ เพราะว่าสวยมากๆ น่ารักสุดๆ เป็นเด็กตาลิส3ขวบนะครับแต่ว่าขึ้นโชว์แต่ละเพลงปุ๊บเนี่ยก็จะสวมวิญญาณองค์แม่ตัว queen ลงประทับร่างทันทีเลย พอกลับมาพูดปุ๊บก็อ้าวกลายเป็นตาลิสตัวน้อย 3 ขวบอีกแล้วนะครับทรงผมนี้คือสวยมากเลยจริงๆ ไม่ว่าจะใส่ชุดไหนก็สวยนะครับจะเป็นชุดสีชมพูนมที่เป็นชุดคอนเซปต์ของ Blackpink Born Pink Concert เนี่ยอันนั้นก็น่ารักมากๆเลย พอมาใส่ชุดสีชมพูบานเย็นแขนพองๆนะครับที่แฟนๆหลายๆคนบอกว่า YG ขออนุญาตซื้อเก็บได้ไหม ก็ยังน่ารักแล้วก็สวยมากๆอยู่ดีนะครับ ต้องมารอดูกันว่าในวันนี้ที่ซิดนีย์เนี่ยเขาจะมีชุดใหม่มาหรือเปล่าในรอบ solo stage นะครับเพลง Money นั่นเอง บนเวทีวันนี้เนี่ยลิซ่าน่ารักมากเลยนะครับ ทักทายพี่บลิงทุกคนได้อย่างดีเลย แล้วก็entertain แฟนคลับเก่งสุดๆ Enjoy มากๆกับทุกโชว์ Enjoy กับแฟนคลับทุกคนด้วยตั้งแต่sound check มาแล้วลิซ่ายังยิ้มไม่หยุดเลย สาวผมยาวบอนแกละบนคอนเสิร์ตในวันนี้นะครับ ก่อนหน้านี้ในรอบ sound check เนี่ยเขาเป็นสาวผมสั้นมาก่อน แล้วก็มีโมเมนต์น่ารักกับแฟนคลับด้วยทั้งเซลฟี่กับแฟนคลับ แล้วก็เป็นมุมที่ลิซ่าเนี่ยสวยมากๆนะครับ เห็นแฟนคลับที่อยู่โซนติดเวที จนพี่บริการเนี่ยอดยิ้มให้กับมุมน่ารักนี้ของลิซ่าไม่ได้เลย แถมก็ยังมีนะครับป้ายที่แฟนคลับเนี่ยชูให้ลิซ่าดูจนลิซ่าเนี่ยหลุดขำออกมาเลย ป้ายเนี่ยเขียนเอาไว้ว่า Lisa let's take a photo with me I took a picture with your mother นะครับพร้อมกับแปะให้เห็นเลยวันนี้ ฉันเนี่ยถ่ายรูปคู่กับคุณแม่มาแล้วนะ ดังนั้นเนี่ยลิซ่าโปรดถ่ายรูปกับฉันเถอะลิซ่าอ่านปุ๊บพอเห็นรูปเนี่ยหัวเราะตัวโยนเลยนะครับโมเมนต์น่ารักน่ารักในรอบ sound check เนี่ยก็เกิดขึ้นมากมาย และโมเมนต์น่ารักน่ารักนะครับแล้วก็โมเมนต์สนุกสนุกเนี่ยในคอนเสิร์ตกำลังจะมาแล้วด้วยเพราะว่าคอนเสิร์ตเริ่มแล้วนะครับ มารอดูกันดีกว่าว่าจะมีโมเมนต์อะไรที่ลิซ่าเขาเนี่ยได้สร้างเรื่องราวปังๆเลิศๆนะครับเกิดขึ้นบนเวทีบ้างเดี๋ยวเรามาแชร์ให้ทุกคนได้ติดตามกันอย่างแน่นอน ตอนนี้นะครับคอนเสิร์ตเริ่มแล้วลิซ่าขึ้นคอนด้วยผมแกละแล้วก็ไม่มีหน้าม้านะครับสวยหวานน่ารักตะมุตะมิสุดๆไปเลยสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็แวะอัปเดตให้ทุกคนติดตามกันเพียงเท่านี้กับคอนเสิร์ต Blackpink Born Pink ที่ซิดนีย์ในวันนี้นะครับเดี๋ยวมารอดูกันว่าจะมีอะไรเพิ่มเติมกับ Solo Stage ของลิซ่าคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ 안녕.